ปลากดทะเล วางปุ๊บก็คนลุมเลยนะครับ
โอ้ย ปลาไก่
ร้านมะขายดีมากเลยวางปุ๊บลุมปั๊บเลย <laughs> เพิ่งขึ้นมาสดๆใช่ไหมครับ
มันมาจาก นี่ก็
ครับ
ยังเป็นอยู่เลย
โอ้ขึ้นมาก็ลุมเลย
ได้ละไหม
แม่ค้ายังไม่ได้นั่งที ลูกค้าลุมก่อนละ เรียกว่าขายดีมากครับ เข้าไปแกงส้มใช่ไหมครับแม่
ค่ะ
อ๋อ
แกงส้ม
หัวโมงใช่ไหมครับเขาเรียก หัวโมง หัวโมงหัวอ่อน อะไรนะครับ
ปลากางโคะ
ปลาคางโกะ <laughs> ชื่อน่ารักนะครับ
ปลาหัวโมงปลากางโคะ
ปลาหัวโมง เรามาเจอปลา หัวมันแหลมๆเนี่ยเขาเรียกปลาอะไรครับแม่ ที่มันแหลมๆนะครับ ปลาโทง ปลาหัวโทง โอ้หัวแหลมมากเลย ปลากระบอกไซส์ใหญ่มากเลย ปลาบอกนะครับเนี่ย สดๆเลย คล้ายๆปลาเก๋าเลยครับ ปลาเก๋าใช่ไหม เรียกได้ว่าเป็นทะเลที่อุดมสมบูรณ์มากครับปลาเก๋าพวกนี้ ปลาเก๋าปลาหัวโทง ปลาขี้ตังปลาลิ้นหมา ปลาคางโกะ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะครับ มาบอกเรามาว่าปลาคางโกะ แม่ค้ายังไม่ได้นั่งเลย ซาเล้งมาจอดก็โอ้โหลูกค้ารุมเลยนะครับร้านนี้
นั่นแหละแต่ช่วยเย็น
อันนี้คือปลาท่องเที่ยว สามารถทำแดดเดียวได้ แต่ว่ามันไม่มีแดดเดียวขายนะครับเขาบอกต้องซื้อไปทำเอง
ไหน
กั้งสดๆทั้งนั้นเลยนะครับ กั้งกิโลละ50กั้งที่นี่ถูกมากนะครับ ถือว่าเป็นแผงลอยชั่วคราวนะครับ แบบนี้ ใครไม่มีแผงลอยก็นั่งกับพื้นเลย สองฝั่งทางเดินก็จะเป็นปลาสดปลาแห้ง ถือว่าเป็นตลาดที่บริสุทธิ์นะครับ ชาวบ้านก็มาแบบดิบๆเลย ตื่นเช้ามาก็มานั่งขาย ดุกเลนะครับ ดุกเล ดุกเล ปลากระบอกก็เยอะนะครับ ช่วงนี้ ปลากระบอก ตอนนี้เขาคัดอยู่นะครับ คัดขายด้วย คนซื้อก็คัดเอาเองด้วย อันนี้มะยงชิดนะครับ สดๆจากสวน ฝรั่งขายยังไงครับก็
โล35
เอาฝรั่ง1 กิโลครับ ฝรั่งกิโลละ35 บาทนะครับ
ควายแล้วลูกเหลือไปแล้ว
ไม่
ครึ่งขีดแล้วลูก สามารถ
<laughs> ขอบคุณครับ แม่นมาก <laughs> ปลาสดกุ้งสดกั้งสดนะครับ ใครซื้อก็บริการชำแหละให้ตรงนี้ได้เลย <coughs> เอากลับไปก็ไปแกงส้มได้เลยนะครับ โอ้เซียนมากเลย ควักไส้ได้เซียนมากเลย วันนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ไม่มีวี่แววที่จะมีแดดเลยนะครับ ก็บรรยากาศตลาดเช้ายังคึกคักอยู่ครับ ค่อนข้างคึกคักนะครับเนี่ย มาซื้อกุ้งซื้อปลากัน ผลไม้ก็มี ซาเล้งเข้ามาอีกแล้วครับ เป็นซาเล้ง ของประมงชาวบ้านนะครับ ที่นำปลาอาหารสด มาวางขายในวันนี้ ปลาลิ้นหมาก็มีนะครับ โอ้โหร้านนั้น เยอะมาก